เรื่องก๊าซเรื่องง่าย วิธีตรวจสอบถังก๊าซให้ปลอดภัยหลังน้ำท่วม
หลังจากที่เราได้ตรวจสอบความปลอดภัยเบื้องต้นกันไปแล้ว ตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเตรียมถังก๊าซหุงต้มให้พร้อมก่อนการใช้งานกันนะครับ 1. นำผ้าชุบน้ำเช็ดทุกซอกมุมให้สะอาด จากนั้นนำผ้าแห้งมาเช็ดซ้ำอีกครั้ง 2. ตรวจสอบรอยสนิมทั้งบริเวณด้านข้างและก้นถัง ถ้าพบว่ามีสนิมให้ดูว่าเป็นสนิมขุมที่กัดกินเนื้อเหล็กเกิน 50% หรือไม่ ถ้าใช่ให้รีบแจ้งร้านค้าก๊าซหุงต้มเพื่อนำถังใหม่มาเปลี่ยนทันที 3. ถ้าพบว่าตัวถังยุบเอียงเป็นรอยกระแทกให้เปลี่ยนเป็นถังใหม่เช่นกัน 4. ถ้าพบสิ่งผิดปกติอื่นๆให้โทรสอบถามที่ร้านค้าก๊าซหุงต้มหรือผู้เชี่ยวชาญเพื่อความแน่ใจ และนี่คือ 4 ขั้นตอนง่ายๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัว อย่าลืมเอาไปใช้นะครับ
ด้วยความห่วงใยจากก๊าซหุงต้มปตท.คุณภาพเต็มทุกถังพลังที่เป็นหนึ่ง